วันนี้ทีมวิชาการ RAC มีทุนการศึกษาที่จะปิดรับสมัครในเดือนสิงหาคม 2556 มาแนะนำกันเช่นเคย สำหรับทุนนี้เป็นทุนเรียนต่อปริญญาตรีสำหรับนักศึกษาต่างชาติ จากมหาวิทยาลัยดังในประเทศตุรกี เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปติดตามทุนนี้กันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง Istunbul Sehir University ตั้งอยู่ที่เมืองอิสตันบูล ประเทศตุรกี ยินดีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาต่างชาติที่ต้องการศึกษาในระดับปริญญาตรี โดยนักศึกษาชาวต่างชาติทุกคนที่ได้รับการตอบรับให้เข้าเรียน จะได้รับพิจารณามอบทุนประเภทต่างๆ ดังนี้ ประเภท A บวก Super Scholarship จะได้รับค่าเล่าเรียนเต็มจำนวน ค่าใช้จ่ายรายเดือนเป็นเวลา 9 เดือน ค่าที่พักเป็นเวลา 9 เดือน ค่าอาหารเป็นเวลา 9 เดือน และค่าอุปกรณ์การเรียนเป็นเวลา 1 ปี ประเภท A จะได้รับค่าเล่าเรียนเต็มจำนวน ผู้ที่จะได้รับการพิจารณาทุนประเภท A บวกหรือ A จะต้องมีผลการสอบ A Level ยื่นเท่านั้น ประเภท B จะได้รับค่าเล่าเรียน 75% ประเภท C จะได้รับค่าเล่าเรียน 50% และประเภท D จะได้รับค่าเล่าเรียน 25% คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครทุนนี้ 1. เป็นนักเรียนที่เพิ่งจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. เป็นนักศึกษาต่างชาติ คือไม่ได้เป็นชาวตุรกี 3. มีผลการเรียนดี เอกสารที่จำเป็นในการสมัคร 1. สำเนาเอกสารแสดงการจบการศึกษา 2. สำเนาใบแสดงผลการเรียนหรือทรานสคริปต์ 3. สำเนาพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชน 4. ใบแสดงผลสอบภาษาอังกฤษ TOEFL IELTS หรือ SAT รูปถ่ายขนาด 4.5 เซนติเมตร คูณ 6 เซนติเมตร โดยเอกสารทั้งหมดต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาตุรกีเท่านั้น ระยะเวลาในการรับสมัครสามารถสมัครได้จนถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2556 นี้เท่านั้น ใครที่สนใจทุนนี้สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย www.sehir.edu.tr/en หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ และหาประสบการณ์ในต่างแดน ลองตรวจสอบตัวเองดูว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่ จากนั้นก็เดินหน้าสมัครขอรับทุนกันเลย เพราะโอกาสดีๆ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ นะคะ